เต็มเต็ม สวัสดีครับผม วันนี้ก็มายิงปลาแล้วครับ นู่นครับตัวนู้นลอยตัวหนึ่งครับผม มาหมายเด็ดครับผม ที่เชียงรายครับ มีเวลาชั่วโมงกว่าครับผม ไม่รู้จะได้กี่ตัวครับ เดี๋ยวรอดูครับผม เพิ่งตักกินไม้ทิ้งเลยครับผม เหนื่อยแล้ว นู่นครับ ตัวนู้นลอยตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวลองยิงดูครับผม ไม่โดนครับ ลูกตกก่อนครับผม นู่นครับ ลอยครับผม โดนไหมครับ โอ้ย ไม่น่าโดนครับ นู่นครับ ไปหนีแล้วครับ ยิงไม่โดนครับผม วิชาหายหมดแล้วครับ วิชายิงปลาครับ ยิงไม่โดนเลยครับผม เดี๋ยวเอาใหม่ครับ นานๆยิงทีนี่โหย ยิงปลาไม่โดนเลยครับผม นานๆได้จับทีมันจะกะยากมากครับ ยิงปลานี่ต้องยิงทุกวันเลยครับผม นานๆทีนี่ยิงไม่โดนเลยครับ ไม่รู้จุดของปืนครับผม ไม่รู้ว่าลูกมันตกประมาณไหนครับ มันจะยิงยากก็เพราะนี่ครับผม มันต้องยิงให้ชินมือก่อนครับ นี่ครับ โผล่มาครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ ปลาช่อนครับผม เหมือนจะโดนครับ โดนครับ ปลาช่อนนี่ยิงโดนเฉยครับผม เหมือนลูกมันจะหนักยังไงไม่รู้ครับ เล็งตรงตัวลูกมันตกครับผม เงี่ยงเดียวด้วยครับ แต่ก็ยิงมันหนักเลยครับผม เดี๋ยวไปใช้ลูกสั้นดีกว่าครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ผอมเลยครับ หางหลังให้ครับผม ปลานิลยิงไม่โดนครับ ปลาช่อนยิงโดนเฉยครับ นี่ครับ ไซส์ประมาณนี้เลยครับผม เก็บปั๊บ เดี๋ยวรอต่อครับผม เต็มๆ น่าจะโดนนะครับเนี่ย โดนนะครับ โอ้ย นู่นครับ ปลาช่อนก็ลอยครับผม เจอทั้งปลา เจอทั้งงูเลยครับ นู่นครับ ปลาช่อนก็ลอยครับ ตรงนู้น โอ้ ไซส์ใหญ่ด้วยครับตอนนั้น มาจะจากใกล้ๆ ไปนี่ก็โดนครับผม ปกติก็ไกลๆ ไม่ค่อยจะโดนครับ โอ้ ไซส์สวยด้วยครับผม ดูไกลๆ ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ พอยิงมา ไซส์ฝ่ามือเลยครับผม ไซส์งามเลยครับ เดี๋ยวเก็บปลารอต่อครับผม ทีแรกกะจะย้ายแล้วครับ แล้วก็เจออะไรแวบๆ ครับผม ก็เลยรอดูครับ ปลานิลมาเฉยเลยครับผม เดี๋ยวรอดูต่อครับ ไม่เจอค่อยย้ายครับผม เอาโดนครับ นึกว่าไม่โดน โดนไหมครับเนี่ย ไม่โดนเฉยครับ โอ้ย พลาดเลยครับ ไกลๆ ยิงไม่โดนเลยครับ อุตส่าห์เผื่อแล้วนะครับเนี่ย เอาโดนครับรอบนี้ ลอยจะๆยิงไม่โดนครับ เห็นลางๆยิงโดนเฉยครับผม เต็มตัวเลยครับ เห็นเต็มตัวยิงไม่โดนเลยครับผม ลอยมาเหน่งๆเลยครับ ยิงไม่โดนครับ เห็นลางๆยิงโดนเฉยเลยครับผม สายงามครับ โอ้โห การตัวเลยครับผมตัวนี้ ตัวเดียวกับที่เมื่อกี้ยิงพลาดครับผม ที่ลอยมาจ่าๆครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับผม ไซส์สวยเลยครับผม เดี๋ยวเก็บปลาครับผม อย่างรกเลยครับ เหมือนมีคนมาด้วยครับผม เดี๋ยวรอตรงนี้ดูครับ เผื่อเจอปลาช่อนครับผม หมายสวยด้วยครับ เดี๋ยวรอดูครับผม ปลาช่อนครับผม ข้างหน้า เล็งโคตรยากเลยครับ ตายแล้ว อ้าว ไม่ใช่ปลาช่อนครับ ปลาสลิดครับผม ตายเลยครับ คิดว่าปลาช่อนครับผม ตัวเบ้อเร่อเลยครับผม โอ้โห ดูครับ ไซส์โคตรใหญ่ครับผม คิดว่าปลาช่อนครับ เก็บปลาผม <laughs> ไม่รู้ยิงโดนไหมครับ เอาโดนครับ ลอยอย่างไกลเลยครับผม เข้าป่าแล้วครับ น่าจะขาดครับผม ปลาช่อนครับผม โอ้โดนแถวทองด้วยครับ ไม่รู้จะอยู่ไหมครับ จะร่วงหรือจะได้กินครับ รอดูครับผม เพราะว่าปลาช่อนนี่ขาดง่ายมากครับ น่าจะได้กินอยู่ครับผมทำมาถึงนี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ใส่ปลาครับ ถือว่าโอเคครับผมเปลี่ยนลูกดอกแล้วครับ ยิงง่ายเลยครับผมนี่ครับ ลูก หัวไปนี้แล้วผม ยิงไป2ทีครับได้มาเลยครับผม2ตัวครับ ส่วนมากก็ใช้แต่ดอกนี้แล้วผม ดอกอื่นไม่ได้ใช้เลยครับ ก็เลยยิงนี่ไม่ชินเลยครับผม ชินดอกนี้ไปแล้ว <laughs> ยิงง่ายครับผมลูกสั้นครับ ไม่ต้องเผื่อเยอะครับ เดี๋ยวเก็บปลารอต่อครับผม รออีกสักพักก็กลับแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับผม ผลงานที่ได้ครับวันนี้ ได้ไป5ตัวครับ ยิงพลาดไปโห 6-7 ทีน่าจะได้ครับผม น่าเสียดายมากครับ นี่ครับครั้งแรกผมใช้นี่ครับ เงี่ยงเดียวครับ ยาว40เซนครับผม ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยครับ เผื่อไม่ค่อยจะถูกครับผม ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยครับส่วนมากก็ใช้แต่นี่ครับหัวพอกนี่ครับ นี่ครับ ลูกที่ผมชอบใช้เลยครับผม หัวมันจะเป็นแบบนี้ครับ ปลายแหลมๆนะครับ ยิงดีครับผมอันนี้ ชอบใช้แต่อันนี้เลยครับผมลูก35เซนครับ นี่ก็พอก7เซนครับผมนี่ครับ ยาว40ครับ วันนี้ก็ถือว่าได้กินอยู่ครับผม ได้ไป5ตัวครับ ไม่มีหลุดครับผมถ้าได้ก็ได้เลยครับ วันนี้ถือว่าไม่แห้วครับผมยิงพลาดไปหลายทีก็ถือว่ายังได้กินครับ ก็กลับบ้านแล้วครับไม่ไหวแล้วผม ทีแรกก็จะมาแค่ชั่วโมงกว่าครับผม ยิงไปยิงมา ปาไป2ชั่วโมงครับ ก็กลับบ้านแล้วครับหมายนี้ก็ เลยสนามบินมาครับผมเลยสะพานมาครับ เดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดูครับผมถ้านาๆคนไหนอยากมาครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม